สวัสดีครับ กับผมนายแพทย์กำพลเอี่ยมเกื้อกูล ผู้อำนวยการโรงพยาบาล Phayakkhaphumphisai ขออนุญาตแนะนำโรงพยาบาล Phayakkhaphumphisai อำเภอ Phayakkhaphumphisai มีพื้นที่ สี่ร้อยเก้า ตารางกิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัด แปดสิบสี่ กิโลเมตร มีประชากรทั้งสิ้น แปดหมื่นเจ็ดพัน คน โดยเป็นสิทธิ์ ยู ซี เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นโรงพยาบาลขนาด เอ็ม สอง ซึ่งกำลังขยายบริการเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียง บริการเฉพาะทางที่มี เราให้บริการทางอายุรกรรม ศัลยกรรม กุมารเวชกรรม สูตินรีเวชกรรม และก็ศัลยกรรมออร์โธปิดิก ด้านทรัพยากรบุคคล เราให้การสนับสนุนด้านทรัพยากรบุคคลอย่างเพียงพอ โดยณปัจจุบันหัวหน้ากลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ ได้แก่นางอัศดาพรมัคคณา มีนักเทคนิคการแพทย์ หก คน จบพวิทยาศาสตร์การแพทย์ หนึ่ง คน ผู้ช่วยห้องปฏิบัติการ สอง คน พนักงานธุรการ หนึ่ง คน รวมทั้งหมดเป็น สิบ คน ด้านการสนับสนุน ด้านการบริหารงานคุณภาพ เราได้รับการรับรองระบบบริหารงานคุณภาพ โดยสภาเทคนิคการแพทย์อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบัน ได้รับ แอล เอ Accreditation ครั้งที่ สี่ ซึ่งจะหมดอายุการรับรองในเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการสนับสนุนด้านงานวิชาการ เรามีงานวิจัย สิบห้า เรื่อง ซึ่งได้รับการคัดเลือกนำเสนอระดับประเทศ สี่ เรื่อง ได้รับรางวัลระดับจังหวัด หนึ่ง เรื่อง และได้รับรางวัลระดับเขต หนึ่ง เรื่อง ด้านการพัฒนาศักยภาพที่ตอบสนองทางด้านนโยบาย ปัญหาของพื้นที่ และ Service Plan โดยปัญหาของพื้นที่ การแก้ปัญหาความแออัด และลดระยะเวลารอคอยจากการเจาะเลือด โดยการเพิ่มจุดเจาะเลือด และการใช้ระบบบัตรคิวอัตโนมัติ เพื่อเพิ่มความสะดวกให้แก่ผู้รับบริการ ทางด้านนโยบาย การพัฒนาแนวทางลดต้นทุนค่าวัสดุการแพทย์ ซึ่งในปี หกสี่ สามารถลดลงได้ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทางด้าน Service Plan การควบคุมคุณภาพการตรวจทางห้องปฏิบัติการในรพสต ซึ่งทำให้รพสตผ่านเกณฑ์รพสตติดดาวทั้ง ยี่สิบ รพสต การพัฒนาตามนโยบาย New Normal การพัฒนารูปแบบบริการเพื่อความปลอดภัยเราใช้กลยุทธ์ สาม เอส หนึ่ง ระบบ System ใช้ระบบ ไอ ที ในการสื่อสารเพื่อลดการสัมผัส จัดพื้นที่ให้มีการเว้นระยะห่างระหว่างผู้ปฏิบัติและผู้รับบริการ ทางด้าน Structure มีฉากกั้นพลาสติก มีกล่องพลาสติก กั้นในผู้ปฏิบัติงาน ในส่วนของ staff การสร้างความตระหนักและก็วัฒนธรรมความปลอดภัยให้แก่บุคลากรทุกคน สำหรับใบประกาศการบริหารงานคุณภาพได้รับจากสภาเทคนิคการแพทย์ ใบประกาศการควบคุมคุณภาพการตรวจวิเคราะห์จากสำนักมาตรฐานห้องปฏิบัติการ สำนักยาและวัตถุเสพติด ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ สมาคมพยาธิวิทยาคลินิกไทย และ อี คิว เอ Center ต้องขอขอบคุณกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ให้การคัดเลือกห้องปฏิบัติการของโรงพยาบาล Phayakkhaphumphisai ให้ได้รับรางวัลในครั้งนี้ครับ